ถามก่อนนั่งดูทีวีอยู่เห็นเขาคือมีเบื้องหลังการถ่ายทำสปอตตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตุ้ยนี่นั่งอยู่ในรถเปิดประทุนแล้วก็เต้นเขาเต้นอะไร
เป็นการเต้นแนวเม็กซิกันครับผม
ลองสิคะลองสิคะ
จะมีแบบ
ล่อเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ก็จะเต้นประมาณนี้ครับ My name ตุ้ย I love you very
เลยนี่แล้วเลือกสีอื่นก็ได้ที่ให้มาชนเข้าใจไหม
อ๋อ
เปลืองเปลือง
ไม่ ที่จะถามก็คือว่าตุ้ยนั่งอยู่ในรถเปิดประทุนแล้วก็เต้นไอ้อย่างตะกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอกินไอ้นี่เข้าไปแล้วตัวเด้งจุ๊บขึ้นไปจาก
ครับผม
รถ
ก็
เขาถ่ายกันยังไง
คือ
เขาจะสลิง
ใช่ครับครับผมก็วันนั้นก็ฉุดรั้งกันไปเกือบครึ่งวัน
โอ้โหนั่นหมายความว่าเขาใช้ลวดสลิงดึงตัวให้ลอยเข้าไปฟับ
ก็จะต้องมีวิธีการโกยครับคุณอาครับโกยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับ ลอยขึ้นไป
เดี๋ยวที่โกยนี่กำลังพูดถึงตุ้ยน้อยใช่ไหม
คือ
ถ้าโกยแสดงว่าไม่น้อยนะมันตุ้ยนุ้ยเลยนะ
ก็คืออย่างนี้เรื่องราวมันประมาณว่าพอกินขนมปุ๊บจากรถติดๆอยู่ในรถคันหนึ่งก็เซ็งๆก็เด้งขึ้นไปไปอยู่ในเมืองเม็กซิกันไปเต้นกับสาวๆเม็กซิกันแล้วก็เฮฮาสนุกสนานกลับมาขนมชิ้นนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากแล้วก็สนุกสนานทำให้เรามีความสุขเลยครับ
ได้ไปอยู่ในสปอตโฆษณา
ได้ไปเม็กซิกันเลย
ครับกับ Dr.Taco ตัวนี้เลยครับ
ไม่เห็นแล้วกลัวเจ็บแทนคุณตุ้ยครับถูกดึงจึ๊บลอยขึ้นไปเลย
ฮะ เจ็บ
กี่เทคกี่เทค
หลายเทคไหม
คุณอ๋อประมาณ 6-7 เทคครับแต่ก็เป็นความเจ็บที่มีความสุขมากมายครับ
อ๋อเหรอฮะ เราจะได้ซื้อมาเล่นที่บ้านไหม
พี่อุ้ยครับจะเด้งไปเจอสาวๆเม็กซิกันพี่ว่าจะมีความสุขหรือเปล่าครับ
อ๋อ
นึกว่ามีความสุขกับความเจ็บปวด
พูดซาดิส
แล้วไป
ใช่นะ
ไม่ใช่
อ่ะค่ะแล้ววันนี้มีอะไรมาแจกคะ
แน่นอนครับผมไม่ได้มาแค่สาวๆ4คนครับมีขนมครับ Dr.Taco เยอะแยะมากมายครับมาจากพี่ๆในห้องส่งแล้วก็พี่ๆคุณอาด้วยนะครับพี่เข็มแล้วก็พี่ปุ้ยด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยชอบ
งั้นเดี๋ยวแจกเลยไหมคะ
ครับจะให้ป้อนด้วยไหมล่ะครับ
เว้นสักนาทีได้ไหมฮะเจ้าชู้เนี่ย
เนอะเดี๋ยวนี้แบบอะไร
ได้ครับ
เชิญค่ะคุณตุ้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
นอกจากนะฮะสำหรับท่านที่มานั่งชมรายการของเราแน่นอนมีของขบเคี้ยวไปตลอดทั้งรายการวันนี้
ใช่ครับ
Dr.Taco มาแจกครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เชิญคุณตุ้ยคนเดียวนะคะ
เชิญใครครับ เชิญใคร
อ๋อเขาเจอเราก็จะไล่เราอีกแล้วเฮ้ย นี่ออกมาทางนี้
เมื่อไหร่จะรู้เมื่อไหร่จะรู้ แล้วค่ะและช่วงสนทนาวันนี้นะคะ จะได้พบกับแอนเดรียเกรกสันค่ะ พระเอกที่มีชีวิตที่ลึกลับอย่างชนิดที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงเรื่องส่วนตัวของเขาได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ คุณวิทยวัฒน์จะล้วงมาให้ค่ะ ต่อเลยปะคะ
มาครับ4 3
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะคะพลาดไม่ได้เด็ดขาดในช่วงสนทนาค่ะแต่ตอนนี้ด้านโน้นก่อนเลยค่ะ ด้านโน้น โอ้ยเสียงแหบ
ก่อนใช่ไหมต้องแจกให้เป้า
นี่นะ
ยืนใกล้คนสวยมากเลย เครื่องมาก
มันยินกับหนูอีก
เครื่องมากเลยคิดอะไร
แล้วเจอนั่งค่ะ
สี่คนสี่คนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สี่โอเค Thank you very much. Thank you เขากินอะไรเป็นอาหารเขาตัวใหญ่
ปิดรายการ
2 ครับ 5 ครับ 4